ตอนนี้เด็กกำลังมีความสุขมากเลย มีความสุขไหมคะน้องพีนไหนหนึ่งสองสามอึ้จึง
สองเย้ ใครชื่อปิ่นนาดายกมือขึ้นนี่
เย้
ยำยำ
ย้ำย้ำพี่ณดา พี่ณดาจ๋าจ้าจ้า อุ้ยถ่ายไหนเด็ก
ทัวร์มาแล้ว
เออทัวร์มา Pinn Pinn
ยำใส่
จำยำซ้ายหูดูหน้าดูหน้า
หน้าฟินมาก
หน้าชอบมากอ่ะ
ได้ ได้เอาล้างเร็วล้างเอาลงไปเอาไปใหม่
มันไม่ใช่แบบเสียงคลื่นดังฟื้อฟื้อ
นั่นแหละนั่นแหละ
ป้าอยู่ไหนคะลูก
มีการจ้องดูกันหรอ
น้ำมาแล้ว น้ำขึ้นแล้วลูก
เร็วๆเดี๋ยววิ่งไม่ทันนา ไปอย่ายีหน้า ไอ้พึ่ง
พ่อช่วยหน่อย เว้